สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับใน DreamCraft Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำโมเดลที่เป็นไข่ยาวใหญ่ขนเยอะครับ นี่ก็คือ C130H นะครับ สำหรับ C130H นะครับก็จะเป็นโมเดลจากค่าย Freedom Model นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็นที่คุ้นตาของชาวดอนเมืองเป็นอย่างดีนะครับทางกองทัพทหารไทยก็มีใช้เหมือนกันนะครับ จะอยู่ที่บน6นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นรหัส 162050 นะครับ ข้างในก็จะเป็น 430 1 ลำนะครับ ตามที่เขียนไว้หน้ากล่องนี่เลย โอเค เปิดบล็อกกัน เฮ้ย ตัวนี้แปลกใจมาก เปิดง่าย ปกติพี่ต้องเปิดยาก ข้างในนะครับ เราก็จะพบกับ นี่เจ้าแผง 430 ค่อนข้างใหญ่นะสำหรับโมไข่เนี่ยดูเทียบกับมือผม ใหญ่นะ ตัวโมก็นี่นะครับ รายละเอียดสวยงาม ฉีดมาสวยเลย พลาสติกอย่างดีนะครับนอกจากแผงตัวโมเครื่องบินนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็น ชิ้นส่วนพวกข้างในนะครับ เป็น interior มีชิ้นส่วน cargo อันนี้เป็นตรง cockpit นะครับ ตัว cockpit อันนี้ชอบมากอย่างหนึ่งก็คือ เราน่าจะแทบไม่ต้องบังพ่นเลย อันนี้ชิ้นส่วนใส่นะครับ ก็แปะใส่ไปทีหลังได้ แต่ถ้าต้องขัดก็อาจจะต้องบังพ่นอยู่ดี โอเค มี figure ไม่2ตัวนะครับ อันนี้เป็น figure นักบินนะครับ ไม่รู้คนถ่ายเห็นไหม อาจจะเล็กจิ๋วนิดนึง แต่ว่าถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับ C30 โมไข่ตัวนี้นะครับไปต่อนะครับ ก็ตามสไตล์ Freedom Model นะครับ สีสันสดใสสวยงามนะครับ ตัวใบต่อนะครับ ก็จะนี่มีวิธีประกอบให้ ตัวนี้นะครับทำได้2รุ่นนะครับ เป็น 430H อันที่คุ้นหน้าคุ้นตาของชาวไทยเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ 430 HE ที่เป็นตัว สำหรับ Electronic Warfare ของฝั่งกองทัพอากาศไต้หวันนะครับ พูดถึงนี่รูปรอบ จะให้มาเป็นตัวไต้หวันนะครับ พวก stencil อาจจะมาใช้ตัวถ้าจะทำตัวไทยนะ เอา stencil มาทำตัวไทยได้ แล้วก็ไปหาพวก decal อาจจะเป็น1:144หรือ72ก็ได้มายำใส่อีกทีนึง อาจจะไม่ตรงมากแต่ว่าไม่แย่เชื่อผมดิ อันนี้เป็นใบติดรูปรอบนะครับ อย่างที่บอกมันทำได้2รูปแบบ อันนี้เป็น 430H นะครับ แล้วก็เป็น C130 HE ตัวนี้นะครับ มันจะมีพวกเสา ECM เพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่ต่างกันมาก ถ้าตัวไทยตัวนี้แนะนำเลย ครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของเจ้า C-130H ตัวนี้นะครับต้องนับว่าเป็นโมที่ดีเลยทีเดียวที่ทำต่อจาก C119 Boxcar นะครับก่อนหน้านี้ ตัวนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาให้ด้วยนะครับเช่นเคยปกติตัวนี้890 บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งแต่ว่าถ้าท่านสั่งกับเราตอนนี้ส่งฟรีนะครับโปรโมชั่นนี้จะตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหาเราได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ